ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
การกลับมาของการ
สร้างคุณภาพชีวิต ใกล้ชิดประชาชน
NBT North ช่อง 11 ภาคเหนือครับ